สวัสดีครับอาจารย์สุรเดชเล็กแจ้งนะครับ หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องของการจำแนกประเภท ภาษีอากร นะครับภาษีอากรเป็นแหล่งเงินได้สำคัญของรัฐบาล จำแนกได้หลายประเภท กฎหมายให้อำนาจรัฐ ในการจัดเก็บภาษีอากรก็มีหลายฉบับครับ แล้วก็มีหน่วยงานของรัฐนะครับหลายหน่วยงาน ทำหน้าที่ควบคุมและรับผิดชอบในการจัดเก็บ ภาษีอากร ประเภทต่างๆนะครับ การจำแนกแยกแยะการภาษีอากรประเภทต่างๆเพื่อจัดเก็บให้เป็นหมวดหมู่นั้นนะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการจำแนก และจำแนกได้หลายวิธี แต่วิธีที่ควรทราบคือการจำแนกประเภทภาษีอากรโดยพิจารณาจากลักษณะของการรับ ภาระภาษีอากร การจำแนกประเภทภาษีอากรโดยพิจารณาจากลักษณะการรับ ภาระภาษีอากรนี้ แบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆเลยนะ หลายๆตำราก็จะเหมือนกันเลยครับตรงการจำแนกตามลักษณะของการรับภาระภาษีอากรจะแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทที่1ภาษีทางตรง คุ้นๆใช่ไหมครับได้ยินคำนี้บ่อยๆมันเป็นภาษีทางตรงไหมถูกไหมครับกับอีกประเภทหนึ่งประเภทที่2นะครับก็คือภาษีทางอ้อม จะเห็นว่าการจำแนกตามลักษณะของการรับภาระภาษีอากรเนี่ยแบ่งเป็น2ทางใหญ่ๆคือทางตรงกับทางอ้อม แล้วก็จะนั่งงงๆเอ๊ะไอ้ทางตรงเนี่ย มันคืออะไรนะมันเป็นยังไงมันได้แก่อะไรบ้างนะครับอันนี้ทางตรงเนี่ยถ้าเรามองกันมันได้แก่ประเภท ภาษีที่ ภาระภาษีตกแก่บุคคลที่กฎหมายประสงค์จะให้รับภาระ นะถ้าเราพูดภาษากฎหมายเนาะภาษีที่ ภาระภาษีตกแก่บุคคลที่กฎหมายประสงค์จะให้รับชำระ หรือกล่าวอีกในก็คือ ผู้เสียภาษี ผลัก ภาระภาษี ไปให้ผู้อื่นได้ยาก คือผลักไม่ได้อะผลักได้ยากมาก นี่คือภาษีทางตรงก็พูดง่ายๆก็รับภาระเองนั่นแหละถูกไหมภาษีทางตรงก็คือเราเนี่ยแหละเป็นผู้รับภาระเพราะฉะนั้นภาษีที่เราจะพูดของภาษีทางตรง นึกออกใช่ไหมนึกออกเนาะภาษีที่เป็นภาษีทางตรงภาษีที่เราต้องรับภาระเองมันก็คือภาษี อะไรครับ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และอีกตัวหนึ่ง ภาษีเงินได้นิติบุคคล Personal Income Tax Corporate Income Tax ภาษี2ตัวนี้ เป็นภาษีทางตรง เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถามบอกเคยมีใครถามเราว่าเฮ้ยปกติเนี่ยภาษีนี่จำแนกออกเป็นกี่ประเภทมันยังไงนะบอกเขาไปเลยครับมันจะมีภาษีทางตรงกับภาษีทางอ้อม ภาษีทางตรงที่เราเห็นอยู่เนี่ยภาษีทางตรงเราที่เห็นเป็นหลักๆที่ใช้อยู่ก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีเงินได้นิติบุคคลเดี๋ยวเรามาดูประเภทที่2กันก็คือทางอ้อมภาษีทางอ้อมภาษีทางอ้อมได้แก่ ภาษีที่ภาระ ภาษีไม่แน่ใจว่าจะตกแก่บุคคลที่กฎหมายประสงค์จะให้รับชำระหรือไม่ หรือผู้เสียภาษีผลักภาระไปให้ผู้อื่น ง่าย เห็นไหมเมื่อกี้ผลักภาระไปยาก ผู้เสียภาษีต้องรับภาระเองอันนี้คือทางตรงอันนี้ผลักยากผลักง่ายเมื่อกี้ผลักยากอันนี้ผลักง่ายๆเราก็ไม่แน่ใจนะว่าไอ้ที่เราเนี่ยผู้เสียภาษีจะเป็นผู้รับชำระเองไหม เพราะฉะนั้นมันมีภาษีอะไรบ้างครับที่เข้า กับข้อนี้ภาษีทางอ้อม เข้าข้อกับภาษีทางอ้อมเห็นไหมเราก็จะมองไปถึงอะไรครับ ภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT เห็นไหม VAT 2ภาษีธุรกิจเฉพาะ เห็นไหมครับ ภาษีธุรกิจเฉพาะ 3ภาษีศุลกากร 4ภาษีสรรพสามิต แบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามองถึงภาษีทางอ้อม กับภาษีทางตรงเมื่อกี้เราบอกภาษีทางตรงคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคล ถ้าเราพูดถึงภาษีทางอ้อมเราก็เลยบอกว่ามันมี4ตัวนะมันก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะภาษีศุลกากรและก็ภาษีสรรพสามิตจะเห็นว่ามันแยกกันชัดเจน เอ๊ะไอ้ทางอ้อมภาษีมูลค่าเพิ่มมันอ้อมยังไงท่านลองนึกถึงท่านไปร้านสะดวกซื้อท่านไปซื้อสินค้าสักชิ้นหนึ่งอ่ะ จะเห็นว่าบางรายการที่ท่านซื้อมาเนี่ย เขาบอกอะไรครับ รวมแวตแล้ว รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ประเด็นผู้ขายอ่ะ ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเนี่ยผู้ขายเนี่ยเขาซื้อของมาเนาะแล้วเขาก็ขายให้เราภาษีก็รวมในนั้นแล้วเห็นไหมครับเขาไม่ได้รับภาษีแต่เขาผลัก ภาระภาษีให้ผู้อื่น ผู้อื่นก็คือถ้าเราไปซื้อเราก็คือผู้อื่น ใครไปซื้อก็คนนั้นบริษัทไปซื้อกับบริษัทนั้นเขาก็ผลักภาระมาให้ภาษีมูลค่าเพิ่มบวก 7% บวก 7% บวก 7% บวก 10% บวก 0% เห็นไหมเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มที่เขาผลักภาระให้ผู้อื่นง่ายๆไม่เหมือนเมื่อกี้ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาใครเป็นคนเสียครับก็บุคคลนั้นไงเพราะเขามีรายได้อะไรบ้างครับเช่นมีรายได้จากเงินเดือนเขาก็เป็นผู้รับ ถูกไหมครับเขามีรายได้จากการทำงานให้เขาก็ต้องยื่นบุคคลธรรมดาคนนั้นก็ยื่นบุคคลธรรมดามีอะไรนะมีอาคารให้เช่ามีรายได้จากค่าเช่าเพราะฉะนั้นบุคคลธรรมดาก็มีหน้าที่ ยื่นรายได้จากค่าเช่า บุคคลนั้นมีรายได้จากการจำหน่ายเสื้อผ้านะที่เราเห็นกันทั่วๆไปตามคลองถมตามตลาดตามห้าง หรือขายอาหารขายเครื่องดื่มเห็นไหมครับ หรือทำนั่นทำนี่ทำนู่น บุคคลธรรมดาคนนั้นเมื่อมีรายได้ตามประเภทต่างๆ ก็มีหน้าที่เห็นไหมครับ แบกรับภาระภาษีตรงนี้ตรงๆผลักให้คนอื่นไม่ค่อยได้ ยากเนี่ยจะตรงกับ คือความหมายของคำว่าภาษีทางตรง เหมือนกันที่เราพูดถึงภาษีเงินได้ธรรมดาใช่ไหมครับ เราก็มาพูดถึงภาษีเงินได้นิติบุคคล ไอ้ภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยก็คือ corporate income tax ก็จะมีรูปแบบของอาจจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัดบริษัทมหาชนเนี่ยเห็นไหมนิติบุคคลหลาย ๆ ตัว เพราะฉะนั้นไอ้ภาษีแบบนี้เวลาที่บริษัท เวลาที่ห้าง เวลาที่บริษัทมหาชนเนาะเขามีรายได้จากการขาย การบริการ การผลิต หรือให้เช่าหรืออื่นๆ เอาเงินไปปล่อยกู้แล้วมีเงินปันผลมาเห็นไหมครับ หรือลงทุนในต่างประเทศ ลงทุนในทรัพย์สินสร้างอาคาร แล้วแต่รายได้หลายๆอย่างที่บริษัทหรือกิจการหรือนิติบุคคลนั้นๆ ได้รับ เมื่อมีรายได้เสร็จปั๊บหักค่าใช้จ่ายปั๊บกลายเป็นกำไรสุทธิก็ต้องไปเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล เห็นได้ยังครับว่าเขาก็ผลัก ภาระ ไปให้ผู้อื่นยาก เพราะนั้น ตามกฎหมายประสงค์ให้เขาเสียเห็นไหมครับเขาก็เป็นคนผู้ที่ต้องรับภาระภาษีนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคล อันนั้นคือทางตรงนะครับ ส่วนทางอ้อมอย่างที่บอกครับมี VAT ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม ท่านจะสังเกตว่าท่านไปซื้อน้ำขวดหนึ่งก็อาจจะรวม VAT แล้ว ก็อาจจะไปซื้อเครื่องดื่มอันหนึงก็คุณรวม VAT แล้ว ไปซื้ออาหารที่เขาทำสำเร็จรูปไปภัตตาคารที่เขามี VAT หรือไปร้านค้าที่จดระบบ VAT แม้กระทั่งต่างๆที่ท่านเห็น อันเนี้ยเห็นไหมมันก็จะเป็นสิ่งที่อะไรครับ มันก็คือเป็นการผลักภาระไปให้บุคคลที่สามผลักภาระไปผู้อื่น ซึ่งตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบ ภาษีธุรกิจเฉพาะล่ะ ภาษีธุรกิจเฉพาะก็เช่นกัน เวลาที่มีรายได้เกิดขึ้นที่ไม่ต้องเสียเองก็ นี้3.3คุณเสียนะ อันนี้เป็นภาษีจากตรงนี้ภาษีก็นะไหมพท40ก็เข้า เมื่อกี้พพ30ก็เข้าอารมณ์แบบนี้ นี่คือผลักภาระให้บุคคลอื่น ง่ายมากเลย ปกติเราก็ผลักภาระกันอยู่แล้วถูกไหมครับ อันนี้เพื่อให้ท่านเข้าใจมองภาพได้ง่าย ๆ ว่าเนี่ยภาษีที่เกี่ยวข้องทางตรงทางอ้อมความหมายมันแตกต่างกันเลย เราก็ไปดูภาษีกรมศุลกากรภาษีศุลกากรแบบนี้เป็นต้นที่เขาผลักภาระ ผลักหมดถูกไหมครับภาษีสรรพสามิตท่านนึกถึงภาษีสุราเห็นไหมภาษีบุหรี่ ภาษีอะไรแบบนี้ที่เขาผลักภาระไปให้ผู้บริโภคคนสุดท้ายพูดง่ายๆเนาะผู้บริโภคคนสุดท้าย หรือผู้บริโภคที่รับไปทอดหนึ่งอาจจะเป็นคนสุดท้ายก็ได้ อาจจะเป็นทอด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 หลายทอดก็ได้ ก็ผลักไปผลักไปผลักไปเห็นไหมมันผลักง่ายก็ผลักไปด้วยไง คนนี้ขายก็บวกแวตคนนี้ผลักไปคนนี้ก็บวกแวตคนนี้ผลักไปคนนี้ก็บวกแวตเนี่ยบวกกันไปเรื่อยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้การจำแนกประเภทภาษี ตามลักษณะการรับภาระภาษีอากรแล้ว ใหญ่ๆคือ 2 ตัวเนาะทางตรงกับทางอ้อมก็ชัดเจนแล้ว ถ้าใครฟังไม่ทันก็ฟังซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของการจำแนกตามฐานภาษี เมื่อกี้ตามการรับชำระไหมการตามฐานภาษีเนี่ยแบ่งออกได้ 3 ตัว โดยอะไรครับ โดยเก็บจากทรัพย์สิน ต่อมาเก็บจากเงินได้ ต่อมาครับ เก็บจาก การบริโภค นี่คือจำแนกตามฐานภาษีนั่นเอง ถ้าเรามองแบบนี้จะเห็นว่าแยกจำแนกได้3ก็คือจากทรัพย์สิน เรามีทรัพย์สินถูกไหมครับ เราก็เสียภาษีจากทรัพย์สินของเรา เรามีเงินได้อย่างเช่นเงินได้ตาม40วงเล็บ1เห็นไหมเราก็จำแนกตามเงินได้ อันนี้ก็เสียภาษีตามเงินได้ การบริโภคเราใช้จ่ายเราไปซื้อเราไปอะไรต่างๆเห็นไหมครับ เราก็เสียภาษี ตาม การเก็บจากบริโภคนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ตามฐานภาษีเลยแยกได้3ประเภท แต่ถ้าจำแนกอีกแบบนึงคือจำแนกตามหน่วยราชการที่บริหารงานจัดเก็บ จำแนกตามหน่วยราชการที่บริหารงานจัดเก็บ เราก็แบ่งออกได้3ตัวไอ้หน่วยบริหารงานจัดเก็บเนี่ยถ้าเราพูดมันก็เหมือนที่ดูไกลๆยังไงก็ไม่รู้เนาะดูเป็นภาษาราชการไปหน่อย แต่ถ้าเราพูดถึงภาษาบ้านๆเราก็จะบอกว่าจริงๆถ้าเรามองถึงหน่วยงานที่ดูแลเรื่องเงิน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 ทองทองของประเทศเนี่ยเราจะนึกถึงอยู่3หน่วยงานหน่วยงานนั้นก็คืออะไรครับกรมสรรพากร กรมสรรพสามิตกรมศุลกากรซึ่งถ้าเราพูดถึงกรม3กรมนี้จะขึ้นอยู่กับกระทรวงอะไรครับกระทรวงการคลังเห็นไหมกระทรวงการคลังดูแลกรมสรรพากรก็เขาเรียกนะกระทรวงการคลังดูแลกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังดูแลกรมศุลกากรเพราะฉะนั้นเวลาการจัดเก็บภาษีท่านจะเห็นบ่อยๆว่าในชีวิตเราเนี่ยมีการจัดเก็บอยู่3ที่ครับเพราะฉะนั้นเราจะจำแนกตามนี้ท่านจะเห็นในชีวิตจริงไม่ว่าจะปีไหนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันด้วย อันนี้เป็นเรื่องของการจำแนกประเภทภาษีอากรนะครับหวังว่าท่านจะเคลียร์ในเรื่องของภาษีทางตรงทางอ้อมหวังจะเข้าใจว่าเก็บจากทรัพย์สินเก็บจากรายได้เก็บจากบริโภคและแบ่งกรมในการจัดเก็บนะครับบริหารการจัดเก็บกรมนี้เก็บศุลกากรนะกรมนี้กรมสรรพสามิตนะกรมนี้กรมสรรพากรท่านก็จะเห็นในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูจากภาคกระทรวงการคลังเดี๋ยวเราต่อคลิปหน้าในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วอาจารย์สุเดชได้แจ้งนะครับสวัสดีครับ